สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
โอ้ยเหมือน
ตะกี้จูให้ดูแบบคร่าวๆแล้วนะคะ ให้ดู
โอ้
นะคะ เดี๋ยว มาเลยดีกว่า สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ช่วงประมาณตามสุดของช่างนะคะ มาค่ำๆแน่วันนี้นะลูกค้า ไม่ค่อยว่างทำคลิปเลยเดี๋ยวนี้ มีแต่เร่งตามงานสร้างนะคะ มาเล่มแรกกันดีกว่า ชุดนี้จะเป็นชุดไม้น้องยุงนะคะ โอ้ ภาพชัดหรือเปล่า สีได้ไหมคะ สีแดงดำนะคะตอนนี้ นะคะ หมุดโมเสกนะคะที่ฝักนะคะ ส่วนใบมีดจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ นะ ตัวนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.5 นะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.4 นะคะ สันหนา 7 มิลนะคะ ส่วนด้ามยาวจะ 6 นิ้วนะคะ กาดเป็นไอเลสนะคะ ทำเฉียง ภาพไม่ค่อยได้แสง
ทอดปักน้ำเด้อ
นะคะ เล่มที่1นะคะ เล่มนี้ชุดพร้อมฝักนะคะ ลายแจ่มมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเป็นช็อต ที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยให้ดูนะคะ ว่าสีมันจะเป็นยังไงนะ คะ สีจะออกแดงดำ ว่าจะให้เบิ่งชัดๆแล้วนะ ชัดไหมเอ่ย
ตัวคุณประภาม่านปีที่พ่อแม่ฮะ
บ่เห็นไม่ชัด นะคะ เล่มที่1นะคะ ชุดไม้มงคลนะคะ ลายสวยฝัก นะคะ 3190นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม100 นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเป็นช็อตให้ดู ทั้งโต๊ะว่าลายไม้เป็นยังไง นะคะมาเล่มที่2ปุ๊บ ทรงนี้นะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะหมดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.5 นะคะความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 สันหนา 5 มิลนะคะ ส่วนด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะชุดนี้มาพร้อมฝักไม้มงคลน้องยูเหมือนกัน ออกดำแดงนะคะ สียังไม่ค่อยได้ นะคะ อ่ะเล่มนี้1890รวมส่งนะคะปลายทางเพิ่ม100นะคะ มาเล่มที่3ปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นมาเชเต้นะคะ ขัดเงากระจกทิ้งผิวไฟนะคะด้ามไม้มงคลนะคะ สีดำนะคะหมดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ครับความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่13นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 2.2 นะคะสันหนา5มิลนะคะด้ามยาวนะคะ6นิ้ว ไม่มีฝักนะคะ1790รวมส่งไปทางเพิ่ม100มาเล่มที่4ปุ๊บมาเชเต้นะคะขัดขาวธรรมดานะคะด้ามไม้มงคลนะคะ หมดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่10นิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่2นิ้วนะคะสันหนา7มิลนะคะด้ามยาว 5.5 นิ้ว ไม่มีฝักนะคะ เล่มที่4นะคะ1190นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100เล่มที่5คัตติ้งนะคะโรบอท มันขัดเห็นบอกเงาค่ะทั้งฟักทั้งด้าม นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่5นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่2นิ้วสันหนา10มิลนะคะ ด้ามยาว5นิ้วนะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะ ไม่มีฝัก1290รวมส่งไปทางเพิ่ม100มาเล่มนี้จิ้ว ด้ามไม้มงคลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่4นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ 1.4 นะคะสันหนา5มิลนะคะด้ามยาว5นิ้วนะคะ ไม่ใช่ ยาวใบมีดยาวนะคะ4นิ้วความกว้างจะอยู่ที่ 1.4 นะคะสันหนา5มิล ด้ามยาว5นิ้วนะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมฝัก นะคะ1290นะคะรวมส่งไปทางเพิ่ม100เมื่อตะกี้จุ่มหามุมแสงไหนจังหน่อย เนี่ยเห็นไหมคะ แต่สีมันจะเข้มกว่านี้นะคะแดงดำนะคะลายมันจะชัดกว่านี้นะคะ เรื่องนี้เรื่องที่1นะ สินค้ามีประกันทั้งหมด17วันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จุ๋มนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย